สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ที่ติดตาม มายเลิฟ เจ เจ ห้าเก้าแปด Channel หรือช่องยูมารุมฮักนยูนะคะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ที่ผ่านเข้ามาดูในคลิปของ มายเลิฟ เจ เจ ห้าเก้าแปด Channel หรือว่าช่องยูมารุมฮักนยูนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามากดติดตาม และก็มากดไลค์กดแชร์คอมเมนต์พูดคุยทักทายกันนะคะ ขอบคุณทุกๆคนเลยนะคะ แล้วก็ทักทาย เอฟ ซี ลุงป้าด้วยนะคะ ในคลิปนี้จะมาพูดถึงสำหรับคนที่มีคดีความนะคะ ไม่ว่าคุณจะมีคดีความเล็กคดีความใหญ่ก็แล้วแต่นะคะ พอศาลตัดสินแล้วได้เข้าไปอยู่ในเรือนจำพ้นโทษออกมา คนเหล่านั้นก็อยากจะปรับปรุงตัวเองให้เป็นคนดีของสังคมนะคะ ให้สังคมยอมรับเขาใหม่ว่าเขาได้ปรับปรุงตัวเองนะคะ บางคนออกมาก็มีหลายคนเหมือนกันนะคะ ที่ออกมาแล้วก็ทำความผิดซ้ำๆซากๆเหมือนเดิม โดยไม่คิดว่าจะต้องออกมาปรับปรุงตัวเอง อันนี้เราดูกันไปว่าคนคนไหนปรับปรุงตัวเอง หรือว่าคนคนไหนยังทำสิ่งเหล่านั้นซ้ำซากนะคะ มันก็มีทั้งทั้งสองฝั่งนี้แหละค่ะว่า ปรับปรุงตัวหรือว่า ทำซ้ำๆเดิมๆอยู่นะคะ แต่สำหรับคนที่เขาคิดอยากจะปรับปรุงตัวเอง ออกหางานทำไม่ว่าเขาจะไปสมัครงานที่ไหน บริษัทหลายๆที่ก็ไม่อยากจะรับเขาด้วยซ้ำไปนะคะว่าเขามีคดีเป็นผู้ต้องหา ติดคุกมาก่อนนี้ บริษัทเหล่านั้นหรือว่าที่ไหนๆก็แล้วแต่พอรู้ประวัติเขาก็ไม่อยากจะรับเขาหรือให้โอกาสคนเหล่านี้เข้ามาทำงานนะคะ ซึ่ง ทุกวันนี้เราได้เห็นการกระทำผิดของหลายๆคนที่ออกไปทำผิดข้อกฎหมายแต่ละข้อนะคะ แล้วสมัยนี้นะคะ มีการออกไปทำผิดข้อกฎหมายมาตราหนึ่งหนึ่งสองนะคะ ความมั่นคง แห่งรัฐนะคะ ก็คือสถาบันพระมหากษัตริย์ ประเทศไทยเรานี้มีสามสถาบันหลักนะคะ ก็คือชาติศาสนาสถาบันพระมหากษัตริย์นะคะ เป็นเสาหลักของประเทศไทยที่ประเทศไทยมีประเทศไทยได้ทุกวันนี้ก็คือมีสามสถาบันหลักนี้แหละค่ะ แต่ก็มีบางกลุ่มบางพวกที่ออกไปทำผิดข้อกฎหมายเหล่านี้ซ้ำๆซากๆ คือทำแล้วทำอีกนะคะ จับแล้วปล่อย จับแล้วปล่อยอยู่งั้นนะคะ แล้วกฎหมายนะคะ ก็อ่อนมาก ทำอะไรก็ไม่ทำให้มันเด็ดขาด เป็นกฎหมายที่อ่อน ในความคิดของเราที่มองเข้าไปนี่แหละค่ะ เพราะมันมีการจับปล่อย จับปล่อย จับปล่อย ทำให้เราคิดค่ะว่า กฎหมายเรามันอ่อน อ่อนมากนะคะ มันจึงมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นมากมายนะคะ แล้วยังมีการไปแก้ข้อกฎหมายให้ติดคุก แล้วก็สามารถยื่นออกไปติดคุก นอกบ้านนอกคุกได้ ไม่ว่าจะอยู่ในบ้านอยู่โรงพยาบาลก็ได้นะคะ ก็คือคน มันทำให้คนที่ ทำผิดไม่กลัวกฎหมายนะคะนะคะ มันก็เลย มีที่มาจนถึงวันนี้แล้วว่า ออกไปทำผิดกฎหมายอย่างแบบ เป็นกฎหมายที่ความมั่นคงแห่งรัฐแห่งประเทศไทยนี่แหละค่ะ แต่คนเหล่านั้นก็ทำซ้ำๆพูดซ้ำๆอยู่อย่างนั้น แต่กฎหมายก็ไม่ทำอะไรให้เป็นจริงๆจังๆนะคะ ผิดจากคนที่ ทำอะไรผิดคือ เป็นคดีที่มันไม่ถึงกับความมั่นคงของประเทศ กลับถูกติดคุก สิบปีก็คือสิบปียี่สิบปีก็คือยี่สิบปี แต่สำหรับมาตราที่เกี่ยวกับความมั่นคง ของประเทศไทยกับจับแล้วปล่อยจับแล้วปล่อยเราก็ไม่รู้ว่า ประเทศไทยเราเกิดอะไรขึ้นนะคะ แล้วคนเหล่านั้นยังสามารถที่จะไปยืนอยู่ในสภา นะคะแล้วก็เห็นประกาศบอกว่า คนที่จะเป็น เขาเรียกอะไรผู้ อยู่ในสภานะคะนะ ก็คืออยากได้ในส่วนนั้นเพื่อที่จะเอา มาตราหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยไปอภิปรายยกมือเป็นการล้มล้างหรือว่าแก้ข้อกฎหมายต่างๆที่ตัวเองต้องการ แล้วทำไมกฎหมายจึงไม่ควบคุมคนเหล่านี้ล่ะคะในเมื่อกฎหมายบ้านเมืองมันก็ยังมีอยู่ทำไมปล่อยให้คนเหล่านี้พูดซ้ำซาก อยู่อย่างนั้นแหละว่าต้องยังไงก็แก้ยังไงก็ยกเลิกไม่แก้ก็ แต่คำพูดของเขาหรือว่าข้อกฎหมายที่บอกจะแก้นะ มันคือการ บั่นทอนและก็ ล้มล้างการปกครองด้วยซ้ำไปนะคะซึ่งศาลรัฐธรรมนูญก็ได้วินิจฉัยและตัดสินมาแล้วว่าหากคนกลุ่มนี้กระทำซ้ำๆเข้าข่ายการล้มล้างการปกครองแต่ทำไมกฎหมายบ้านเมืองเราจึงไม่ทำอะไรนะคะจึงไม่ทำอะไร อยากจะ เห็นกฎหมายบ้านเมืองของเราให้มันเป็นกฎหมายศักดิ์สิทธิ์เสียทีนะคะก็ฝากผู้หลักผู้ใหญ่ที่ดูแลควบคุมกฎหมายตัวนี้ด้วยค่ะ ทำอะไรก็ได้ ให้ คนเหล่านี้อยู่ภายใต้กฎหมายเหมือนคน ไทยทุกๆคนที่อยู่ในประเทศไทย เพราะทุกคนก็อยู่ภายใต้กฎหมายที่รัฐธรรมนูญกำหนดขึ้นมาอยู่แล้ว ไม่ว่าคุณจะอยู่ประเทศไหนๆ เราทุกคนก็ต้องเคารพกฎหมายในประเทศนั้นๆแม้แต่ประเทศไทยของเรา ก็ต้องเคารพกฎหมายในประเทศไทยของเราด้วย คนที่ออกไปทำผิดข้อกฎหมายก็ต้องถูกกฎหมายดำเนินคดีนะคะซึ่งเราเห็นมาเนี่ยนะคะ สองสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ยออกไปทำผิดกฎหมายข้อนี้เยอะมาก นะคะแต่กฎหมายก็ยังปล่อยอยู่งั้น จนเกิด การอภิปรายในสภา แม้แต่ของต่างชาติก็ยังเอาอภิปรายในประเทศของเขา ซึ่งกดดันประเทศไทยเราให้ทำตามในสิ่งที่เด็กเหล่านี้ต้องการเห็นไหมคะ ซึ่งกฎหมายที่เขาเอาไปพูดถึงกันนะมันก็คือความมั่นคง แห่งรัฐเราคือความมั่นคงภายในประเทศไทยของเราซึ่งเป็นกฎหมายของสามสถาบันหลักปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ก็คือเสาสามเสาหลักของประเทศไทยเราอะนะคะ แล้ว วันนี้เราก็มีข่าวออกมา ซึ่งเราก็ไปดูแล้ว เกี่ยวกับการที่จะซื้อนะคะ บางสิ่งบางอย่างจากประเทศเขาเหล่านั้น เขาก็ออกมาปฏิเสธที่จะขายให้ประเทศไทยเราแล้วนะคะ เพราะว่า อยากจะเห็นประเทศไทยเราตั้งรัฐบาลให้ได้เร็วที่สุด พอรัฐบาลของเรายังตั้งไม่ได้ ก็เลยต้องกดดันด้านนี้หรือเปล่านะคะ โดยการงดขายสินค้าให้กับประเทศไทยเรา เราก็ได้ยินท่านนายกประกาศไปแล้ว เมื่อเขาไม่ขายเราก็ไม่ซื้อ เราก็ไปซื้อประเทศที่เขาขาย อันนี้ถูกต้องค่ะ อย่าคิดว่าจะใช้เรื่องพวกนี้มาข่มเหงน้ำใจคนไทย เพื่ออยากจะได้ ในสิ่งที่ตัวเองต้องการเลยค่ะนะคะ เพราะประเทศไทยของเราเราบริหารประเทศของเรามาอย่างสงบสุข เราไม่เคยให้ใครมาแทรกแซงประเทศของเรา เราไม่เคยให้ใครมากำหนดว่าเราต้องทำตามในสิ่งที่เขาต้องการ เมื่อเขาไม่ขายเราก็ไปซื้อเจ้าที่เขาขายค่ะ เพื่อมาปกปักรักษาคุ้มครองประเทศของเราให้อยู่สงบสุขนี้แหละค่ะนะคะ แล้วคนที่เอาออกมาโจมตีว่า หลายๆอย่างอยากให้คนไทยเราเข้าไปดูนะคะ ถ้าเหตุการณ์บ้านเมืองของเรามันไม่สงบสุข ประเทศเพื่อนบ้านที่เขาอยากจะมาลงทุนในประเทศไทยหรือประเทศที่เขา อยากจะมีโครงการนะคะ มา ตั้ง บริษัทในประเทศไทยเราเนี่ยแหละค่ะ มาลงทุนในประเทศไทยเราเนี่ย ถ้าเขาไม่มั่นใจไม่เชื่อใจ มันไม่มีความมั่นคง เขาก็จะไม่เข้ามา มันก็จะเป็นผลเสียให้กับประเทศไทยเรานะคะ คลิปนี้ก็ฝากคนไทยเราทุกคนนะคะ รักใครชอบใครได้ตามอัธยาศัยของเรานี่แหละค่ะ สิทธิเสรีภาพของเรานี่แหละค่ะ แต่เมื่อคนคนนั้นคิดจะมาล้มล้างการปกครองของประเทศเราต้องแยกให้ออกว่า ความถูกต้องความรักความชื่นชอบ ต้องแยกให้ออกค่ะ ว่าเราควรจะเอาส่วนไหนไว้นะคะ ถ้าเราไม่มีประเทศชาติให้อยู่นะคะ แต่เรามีคนที่เรารักเราชอบ แล้วคนคนนั้นจะไปอยู่กับเราได้ทุกๆที่ไหมล่ะ นะคะ เพราะเขา อาจจะอยู่ที่ดีกว่าเราก็ได้ เราอาจจะไประหกระเหเร่ร่อนในต่างถิ่นแดนไกล โดยไม่มีผืนดินอยู่แล้ว ในอนาคตเราอยากเห็นแบบนั้นเลยค่ะ ให้คนไทยทุกคนคิดนะคะว่าการที่เราจะรักชอบใครก็ต้องให้รู้ว่าคนเหล่านั้นนะคะ จะทำประเทศชาติบ้านเมืองของเราพังหรือเปล่านะคะ คลิปนี้ก็มาพูดประมาณนี้นะคะ อยากเห็นประเทศไทยของเราสงบสุข ดังเดิมนะคะ แล้วก็พัฒนาไปในวันข้างหน้าเรื่อยๆ เพราะสามสถาบันไม่เคยไปขัดขวางการพัฒนาประเทศนะคะ คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ